ตอนนี้เครือข่ายวัดพระบรมธาตุดอยผาส้มร่วมกับศูนย์คุณธรรมนะครับที่อำเภอเสมิงนะครับบ้านอมลองตอนนี้จะมาดูกลุ่มแม่บ้านทำปุ๋ยกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวช่วยแนะนำครับอันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับเห็นว่าเป็นบัณฑิตคืนถิ่นใช่ไหมครับเป็นจบปริญญาโท
ชัยนะค่ะ ค่ะจบปริญญาโทจากมหาลัยเชียงใหม่ค่ะ
สาขาด้านไบโอเทคโนโลยีเทคโนโลยีชีวภาพ
สาขา ทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางอุตสาหกรรมเกษตร
ซึ่งเป็นลูกหลานคนในหมู่บ้านนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจจะกลับมาช่วยชุมชนตรงนี้
ตั้งใจค่ะก็มีแนวคิดมาจากหลวงพ่อทั้งสององค์อะค่ะหลวงพ่อสังคมกับ
ครับ ครับเราเห็นแนวคิดที่หลวงพ่อได้ทำไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็
และ ประยุกต์ในด้านทำการเกษตรอินทรีย์ตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ
โอ้โหมันมันเป็นคนละเรื่องกันเลยค่ะ <laughs> การการเกษตรจริงๆเจนไม่ได้จบทางด้านการเกษตรมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเอ่อได้ได้ได้เรียนรู้จากกลุ่มแม่บ้านค่ะได้เรียนรู้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นำเอาภูมิปัญญาชาวบ้านบวกกับความรู้ที่เรามีนิดหน่อย
ครับ ครับ เกี่ยวกับเรื่องเชื้อแบคทีเรียชีวภาพเชื้อรา
ค่ะใช่ค่ะ จะ
การเจริญเติบโตอะไรพวกนี้เอามาใช้ได้
ค่ะเพราะว่าจบ เพราะว่าทำปริญญาโททางด้านเชื้อแลคติก
ครับ
มาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แลคโต lactic acid นะ
lactic acid bacteria ค่ะ
ครับก็เป็นเชื้อที่ย่อยสลาย
ใช่ค่ะมันเป็นพวกนี้ค่ะพวกพวกอาหารหมักดองค่ะ
อ๋อ ครับ
พอดีเจนทำทางด้านทางด้านเนื้อหมัก
ครับครับ
ค่ะ
ก็ต้องเอาวัตถุดิบมาชั่งก่อนค่ะ
ครับวัตถุดิบนี่มีอะไรบ้างครับ
มี ขี้หมู
ครับ
ขี้ไก่
ขี้หมูนี่เอามาจากไหน
เอามาจากฟาร์มที่ไม่เลี้ยง
เราไม่ได้เลี้ยงกันเองใช่ไหม
ไม่เลี้ยงค่ะ
ต้องไปซื้อฟาร์มมา
ก็ไปซื้อฟาร์มมา
ครับซื้อมาเป็นกิโลขี้หมูแห้งใช่ไหม
ขี้หมูแห้งซื้อมากิโลละสองบาท
ขี้หมูแห้งที่เขาหมักแก๊สแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นโรงฟาร์มที่เขา บ่มแก๊สแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเขาตากแห้งเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ปุ๋ยดีมากเลยนะตัวเนี้ย นะครับได้ขี้หมูแห้งแล้วได้อะไรอีก
แล้วก็ขี้ไก่ก็ซื้อมาจากฟาร์มค่ะ
ขี้ไก่ก็ซื้อมาจากฟาร์มฟาร์มไก่ขี้ไก่นี่จะมีแกลบปนมาเล็กน้อยใช่ไหม
ค่ะ มันจะมีขี้ไก่สองอย่างขี้ไก่แกลบเลยก็จะไม่ใช้ค่ะก็จะขี้ไก่ล้วนค่ะ
ครับ ขี้ไก่ล้วนเลย อ๋อเขาไม่ต้องใช้แกลบปนอย่างนั้น
ใช่เพราะเราต้องมาใช้ซื้อแกลบที่บ้านเราใช้อีกค่ะ
อ๋อโอเคโอเคแล้วอะไรอีกครับได้ใช้
แกลบแล้วก็ลำ
แกลบเนี่ยเอาจากโรงสี
โรงสีค่ะ
โรงสีของชุมชนเราเองหรือเปล่าครับ
ของชุมชนเราบ้างแล้วก็ซื้อจากตรงสีอื่นบ้าง
อ๋อครับ แล้วก็ลำ
ลำ
ลำนี่ลำลำหยาบ
ลำลำละเอียดนี่ค่ะ
ลำละเอียดเลย
ค่ะ ตีรถอีกค่ะ
น้ำจุลินทรีย์
ค่ะ
อันนี้ใครคนทำจุลินทรีย์เนี่ย
แม่บ้านทำหมดค่ะ
แล้วเอาหัวเชื้อมาจากไหน
หัวเชื้อก็ทำ
อี เอ็ม หรือว่าทำกันเอง
จาก ทำทำทำเองค่ะหัวเชื้อที่ทำเองค่ะ
เป็นเอาจุลินทรีย์ปลามา
เป็นจุลินทรีย์ธรรมชาติ
จากน้ำตาลก็ซื้อมาอีก
ซื้อจากที่เด็ก ที่ ดรขินเขามาบริจาคให้เด็ก แล้วก็กวนบ้านก็ซื้อจากเด็กมาทำอีกค่ะ
อ๋อ อ๋อคือดรณัฐพลกลุ่มน้ำตาลคือสรุปแล้ว กากน้ำตาลนี่กลุ่มไทยรุ่งเรืองนี่เอามาให้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นเครือข่ายที่ต้องทำการซื้อขายกันในกลุ่ม
ค่ะ
ขาย
ก็สองวันก็กลับ
สองวันก็กลับเป็นกองเตี้ยๆใช่ไหม
ค่ะอย่างนี้แบบนี้ค่ะ
อ๋อคุมอย่างนี้
ก็ ไปอบรมจากศูนย์อื่นมาค่ะ
อ๋อครับครับ เห็นข่าวที่
ที่สุโขทัย
ครับ
แล้วก็ที่ เชียงดาว
สรุปแล้วดูมาหลายๆที่กับกับกับลองลงมือทำเองนี่ยังไหนรู้มากกว่า
ลงมือทำเอง
รู้มากกว่าเลยนะแต่ต้องไปดูก่อนนะยังไงก็ต้องไปดูก่อน
รู้มากกว่า ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วปุ๋ยที่ได้มานี่เอาไปใช้ที่ไหนกันบ้าง
ใช้ในชุมชนเราเนี่ยแหละ
ก็ขายอีกทีหนึ่ง
ขายค่ะ
ก็คือกลุ่มเราก็ทำคนไหนอยากซื้อก็ขายไป
ขาย
ขายเป็นกิโล
ขายกันไปกิโล
กิโลเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้ขายนะภายในกลุ่มก็กิโลสามบาทครึ่ง
สามบาทห้าสิบ
ค่ะ
อ๋อพอคุ้มพอคุ้มค่าซื้อของมาไหม
พออยู่ค่ะ
แล้วคน
ไม่ได้ใช้เยอะค่ะ
ก็คือลดการใช้ปุ๋ยเคมีไปเลย
ใช่ค่ะ
ก็
ดีขึ้นค่ะ
ฟูขึ้นไหม สังเกตว่าดิน
เมื่อก่อนๆนี้ดินจะเหนียวมากค่ะเดี๋ยวนี้มันเวลาเราทำมันจะพรวนมัน
ครับ
มันจะย่อยง่ายค่ะ
ย่อยง่ายนะ ก็ก็เติมกันไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีใช่ไหมอย่างไร่สตรอเบอรี่ก็เติมไปเรื่อยๆดินก็จะดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ เติมไปเรื่อยๆค่ะ
แต่ก่อนเคยซื้อมาจากลพบุรีตอนนี้ไม่ต้องซื้อแล้วมั้งปุ๋ยชีวภาพเนี่ย
น้ำส้มควันไม้ของเรา
อ๋อครับครับ
ที่สาที่เราหมักน้ำหมักเจ็ดรสก็ใช้ได้ค่ะ
ครับ ก็ดีก็พัฒนากันไปเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ
ก็คิดว่าต่อไปคงขยายผลไปทางหมู่บ้านอื่นตำบลอื่นถ้าเกิดเหลือเขาก็มาซื้อนี่ขายไหมครับ
ขายค่ะ
นะให้ติดต่อมาที่กลุ่มแม่บ้านนี่เลยนะ
ที่บ้านอื่นเขาก็มาอบรมจากที่เราเขาก็มาทำค่ะ
เขามาอบรมที่เราอีก แสดงว่าเราเราเราขาดทุนเนี่ยเพราะเราไปอบรมมาห้าแห่งใช่ไหม เขามาดูที่เดียวเขาจบเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรนะยอมให้เขานะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ยอมอยากให้ที่อื่นขยายผลต่อนะ
ค่ะ
ครับผมงั้นก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
สอบถามนิดนึงนะครับว่า คิดยังไงถึงแบบถึงเรียนระดับ master degree คือจบปริญญาโทแล้วเอ่อไม่ไปหางานแบบเข้าระบบในในในระบบทั่วไปอะนะฮะแล้วทำไมถึงกลับมาที่บ้านเพื่ออะไรครับจุดประสงค์วัตถุประสงค์
ก็อย่างแรกเลยคือครอบครัวค่ะ เพราะว่าเอ่อ พ่อเนี่ยอยู่อยู่คนเดียว แล้วทีนี้เอ่อเจเนี่ยมีจริงๆพ่อมีลูกสองคนเป็นผู้หญิงทั้งสองคน แล้วก็พี่เนี่ยอยู่ที่ปาย แล้วทีนี้แม่เสียไปประมาณเกือบสิบปีแล้วค่ะ
ครับ
ทีนี้เหลือพ่อคนเดียวแล้วคิดว่าไม่ได้ละ คือจะให้ปล่อยให้พ่ออยู่คนเดียวแล้วสู้ชีวิตโดยลำพังเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ ก็เลยกลับมานี่เป็นส่วนแรก
ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยก็คือได้แนวคิดจาก หลวงพ่อสรยุทธชัยปัญโย แล้วก็หลวงพ่อสังคมธนปัญโยค่ะ ที่ พยายามสอนเกี่ยวกับแนวคิดในเรื่องของการพึ่งพาตนเอง อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เกิดแนวคิดว่าเออ จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆตอนแรกเนี่ยยอมรับว่าเอ่อคิดว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเราต้องมาทำทำอะไรแบบที่พี่ที่เป็นเกษตรกรรมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า พอพอเราได้แนวคิดแล้วเนี่ยเราเราก็จึงเกิดการเรียนรู้ว่าเอ๊ะ มันมันจริงๆแล้วเนี่ย เรา เอ่อผ่านผ่านการเอ่อเรียนจากจากสถาบันต่างๆมาแล้วเนี่ย เราน่าจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยมามาประยุกต์กับที่บ้านเงี้ยค่ะเพื่อถึงยังไงแล้วอย่างแรกเนี่ยคือเราต้องกลับมาดูแลครอบครัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เราเราจึงเกิดว่าเราจึงเกิดแนวคิดว่าเอ๊ะเราก็น่าน่าจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยเพราะว่าเจนจบทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางอุตสาหกรรมเกษตรมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเอามาประยุกต์กับภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็น่าจะเรียนรู้ด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเอ่อจากการทำงานที่ผ่านมาคิดว่าความสามารถที่เรามีเรา เอากลับมาพัฒนาเนี่ยเห็นผลในการเปลี่ยนแปลง เอ่อเพื่อเปรียบเทียบระหว่างมีเรากับไม่มีเราเนี่ย เอ่อมีความแตกต่างหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่มีเราเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ ทำได้ด้วยด้วยตัวลำลำพังของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเราเข้ามาเนี่ยเราอาจจะเข้ามาเสริมในด้านความรู้เกี่ยวกับทางด้านจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า จุลินทรีย์เราอาจจะมาช่วยในในด้านขององค์ความรู้ว่าจุลินทรีย์ตัวเนี้ย จะทำในในการใช่ค่ะในนำไปใช้ในด้านไหนบ้างนะส่วนใหญ่เนี่ย จริงๆที่จะทำเนี่ยคืออยากจะให้ชาวบ้านเนี่ย ทำเกี่ยวกับจุลินทรีย์ท้องถิ่นคือ ไอ เอ็ม โอ ค่ะเราเราก็จะนำความรู้ที่ได้มาเรียนเนี่ยเรียนมาเนี่ยคือนำเขาเนี่ยไปไปไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ โอเคแล้วก็สรุปนะฮะก็คือยอมทิ้ง อ่า
ยอมทิ้ง
เขาเรียกว่าอะไร
ยอมทิ้งความสะดวกสบายที่อยู่ในจริงๆอยู่ในเชียงใหม่อยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็สะดวกสบาย
อ่าฮะใช่ครับ
แต่เป็นความ ต้องยอมรับว่าจริงๆจริงๆทีแรกเนี่ยก็ยอมรับว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ไม่ไปทำงานที่อื่นได้เงินเดือนเยอะเยอะกว่าแต่ว่าเรามาตรงนี้จริงๆความสุขของคนเนี่ยวัดได้จากหลายรูปแบบ
อืม
จริงๆอันนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราได้ทำหน้าตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าเอาความรู้มาพัฒนาในในในส่วนของรากย่อยตรงนี้มันน่าจะทำให้ประเทศไทยประเทศชาติของเราพัฒนาไปได้ดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
จริงๆได้ได้ยินหรือว่าได้ฟังจากหลายๆคนพูดแบบว่าคนไทยเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ทำเกษตรกรรมที่เก่งที่สุด
ครับ
ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นชาวนาเป็นลูกหลานชาวนาเนี่ยณตรงนี้เราน่าจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาพัฒนา ในด้านเกษตรกรรม
ครับ
ดีกว่าในด้านของอุตสาหกรรมอันนี้เป็นเป็นความคิดเห็น
ครับ
ในส่วนตัวค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอให้ประเทศชาติ ครับ